แห้งนี่นะคันคิดได้อยาก
ต้มเนื้อต้มเนื้อ เนื้อต้มเนื้อ
คิดแล้ว ตัวอยาก
ฮะ
ตัวอยากแนวใดก็กินโลด
อืม
มีแต่เมื่อยอยู่เบิ่งหน้า
เจ้าว่าสิคัก
เอาบ่บ่น้ำบ่
ตุนเนื้อ เนื้อตุน
ขมขม
บ่ได้มาเอาหนุนเหิงแหละ เอาขมเด้อใส่ขมแหน่จักหน่อย อืม
ขมรดน้ำยังเป็นยา
เพี้ยขวดเพี้ยขวด น้ำปลาผงชูรส
หวานเป็นลมขนเป็นยา
โอ้ยแม่นอีหลีแหละ หวานเป็นลมขมเป็นยา
พริก พริกเผ็ดก็เป็นยากัน
เนื้อนี่เปื่อยสดร้อนๆเด้อครับพี่น้อง แม่นี่ อืม ใส่ผักขี้กูดบ่
อืม
ผักขี้กูดมันหอมแซ่บๆอืม ไปกินบ้านนี่
กุ้งเต้น
กินกับข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวเสีย
อ๋อเรียบร้อย
ตื่นเต้น
สามบาทจะระบอแล้วครับ บอกสามสิบสามสิบ
เนื้อเปื่อยนะครับมื้อนี้เด้อ แล้วก็ข้าวเหนียว นี่นี่ เน้นๆเลยนี่ อื้อหือ ขมขนาด อืม อืม เน้นๆ อืม สุดยอด หน่อไม้ หน่อไม้ไร่ เราแค่ต้ม ต้มขม อืม อืมใส่มั้ง ใส่